ทางนี้ครับพี่ครับ
ครับ
ทางนี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือตู้บ่นหมอนะครับ นี่คือ safe zone ของพี่เลย พี่สามารถถามคำถามเกี่ยวกับสุขภาพได้ทุกเรื่อง เดี๋ยวผมไปหาคำตอบจากคุณหมอมาให้ครับ
คือมีเรื่องหนึ่งสงสัยอะครับผมท้องเสียถ่ายไม่หยุดครับ ไปหาหมอหมอก็ไม่ให้กินยาหยุดถ่ายกลับให้ถ่ายเรื่อยๆจะทำยังไงดีครับแค่นี้ก็เพลียอยู่แล้วครับ
เข้าใจเลยนะครับพี่ครับ คนท้องเสียเนี่ยทำไมไม่ให้ยาหยุดถ่ายทำไมต้องปล่อยให้ถ่ายไปเรื่อยๆ อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนี่จะเดินไม่ไหวอยู่แล้วใช่ไหมครับ คุณหมอช่วยตอบหน่อยครับ
การถ่ายท้องเสียนะคะก็คือในประเทศไทยอะค่ะเราก็เป็นเขตร้อนเนาะจริงๆเวลาเรากินอาหารไปเนี่ยมันก็จะได้รับเชื้อโรคไปที่ค่อนข้างง่ายกว่าประเทศในเขตอื่นๆอยู่แล้วนะคะการที่เราถ่ายท้องเสียเนี่ยมันแสดงถึงการที่เรามีการติดเชื้อทางเดินลำไส้นะคะซึ่งพอเราติดเชื้อไปเนี่ยเวลาเราถ่ายไปอะค่ะมันก็จะมีถ่ายการเอาเชื้อโรคออกมากับการถ่ายนั้นด้วยเนาะเวลาที่เราให้ยาหยุดถ่ายไปมันก็ทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันโดนขับออกมาได้น้อยลงนะคะก็จะหายช้าแล้วก็อาจจะแบบมีอาการที่เป็นมากขึ้นได้คนไข้อาจจะปวดบิดเกร็งท้องมากได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็จะปล่อยให้ถ่ายไปนะคะรวมถึงการได้รับยาฆ่าเชื้อเนาะแล้วก็เวลาถ่ายเนี่ยสิ่งสำคัญนะคะที่เรากลัวกันมากเลยก็คือการที่สูญเสียน้ำและเกลือแร่ออกไปอย่างรวดเร็วปริมาณมากเนาะคือถ้าเกิดเราถ่ายไปเยอะจนมีอาการอ่อนเพลียวูบจะเป็นลมหรือว่าใจสั่นพวกนี้เราอาจจะให้ยาหยุดถ่ายไปช่วยแล้วแปลว่าเรามีอาการของการเสียน้ำกับเกลือแร่ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะแต่ว่าถ้าโดยทั่วไปเนี่ยเราไม่มีอาการพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะกินยาฆ่าเชื้อแล้วปล่อยให้ถ่ายไปเรื่อยๆรวมถึงกินน้ำเกลือแร่ทดแทนไปอย่างเงี้ยคนไข้ก็จะหายได้เองได้นะคะอาการท้องเสียที่เราควรจะไปพบแพทย์อย่างรวดเร็วนะคะคือการที่เราเริ่มมีอาการของการขาดน้ำและเกลือแร่แล้วนะคะเช่นเรามีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงวูบจะเป็นลมนะคะหรือใจสั่นเหงื่อออกตัวเย็นมากมือเท้าเย็นอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องรีบไปพบแพทย์เนาะหรือเริ่มมีอาการของการติดเชื้อจำเป็นที่จะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อทางกระแสเลือดแล้วอาจจะมีกินไม่ได้ด้วยนะคะเช่นการมีไข้สูงการถ่ายเป็นมูกเลือดการปวดท้องบิดเกร็งมากพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อแบบฉีดนะคะ เรื่องง่ายๆอย่างท้องเสียนะคะ เห็นอย่างนี้เนี่ยก็สามารถอันตรายได้ถึงการเสียชีวิตได้เลยนะคะ เนื่องจากมีภาวะขาดน้ำหรือการติดเชื้อในกระแสเลือดที่รุนแรงได้ค่ะ คุณโบเข้าใจแล้วนะคะ
ครับผมเข้าใจแล้วครับก็เข้าใจอย่างนี้แล้วก็ต้องปล่อยให้ถ่ายไปเอาเชื้อโรคออกจากร่างกายให้หมดนะครับขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับผมส่วนคุณผู้ชมครับไปเจอตู้บ่นหมอที่ไหนนะครับอย่าลืมว่านี่คือพื้นที่ safe zone นะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสุขภาพถามได้ทุกเรื่องเจอกันครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Rama Channel ด้วยนะคะ